ฝนก็บ่ตกพี่น้อง สังเกตเบิ่งทาง พูน ง่ายกลุ่มๆสบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุขคนพี่น้องจ๋าสบายดียามแลงพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแป๊บสาววันเก่าพี่น้องจ๋า เสร็จจากการทำนาพี่น้อง ของอาสาวันของก็แล้วเมื่อวาน ของครูแฝดของก็แล้ววังค่ำนี่ วังไหนนี่ไหม ว่าเขามาพี่น้อง เขามาหานแสงบ่ได้มาอัน หานแสงในสิบกว่ามื้อเด้ เพราะว่าข้าแต่อัน พากันดำนา ของบ่แป๊บมื้ออื่นจะสิดำตะกะสี่ตา สิลงมือมืออื่นตะกี้ว่าสิท่าพ้นแล้วมันอันนั้นกระเทิน ฝนก็บ่ตกพี่น้องแห้งอยู่กุ่นๆ เบิ่งถนนหนทางก็ง่ายกุ่มๆอยู่ ขนาด คนก็หยุดดำนา หลายพี่น้องบ่มีน้ำ ปิดร้านแล้วเหรอแสง
สบายดี กำลังสิปิดจ้ะ
นางกำลังสิปิดร้านพี่น้อง
โมง
ห้องกำลังเครื่อง ขายดีบ่อ้าวหมกม่วงยังยังอยู่ติ
มื้อนี้ขายดี
อากาศร้อนพี่น้องร้อนคูมื้อร้อนมานี่ปาด
บ่ได้ฮ้อนก็มันเผา
จักมื้อว่าตั้งแต่เราเริ่มลงดำนาเนาะ
แม่น
สิบปลายมื้อ
ดับข่อยดำหน้าได้สองมื้อเพราะอันครึมๆน่ะเด้ข่อยก็มาเปิดร้านแล้ว
ได้ดำนาอันแข้งพ้นน่ะสองมื้อตอนครึมๆนะ
สองมื้อ ทำไมกระเด็ดเผามาเลย
ตั้งแต่เราเริ่มดำนาแต่วันที่เท่าไหร่วะ
สังเกตเบิ่งหญ้าเด้อว่าฮ้อนส่ำใดนะเบิ่งพี่น้อง
มันยุบไปเลยพี่น้อง
มันไหม
แม่น เราเริ่มลงดำนาลงมือ วันที่เท่าไหร่วะ
จังเด้
ที่สามสิบบ่
ก็
ที่สามสิบที่หนึ่งนี่แหละ
วันเสาร์วันอาทิตย์
เสาร์วันอาทิตย์นี่แหละประมาณที่หนึ่งบ่คือว่า
จักเด้
แม่นแล้วพี่น้อง ประมาณวันที่หนึ่งที่สอง จนมาฮอดมื้อนี้วันที่สิบสี่ ฝนก็ยังบ่ได้ตกอยู่ แล้วก็แบบร้อนมันเลยจนท้องดำนาแล้ว แบบบ่มีน้ำเลยพี่น้องน้ำแถวนาบ่มีเลย
ทางอื่นน่ะกะกรอบบ่ได้เด้
แต่เคิบพุ่นดินทั้งเขานั่น
แม่
ดินที่ไถที่ไถไว้ก็พงกุ่นๆอยู่ แต่ว่าดีเด้พี่น้องทางเฮาอ่ะได้ดำแล้วก่อนเขา
นี่ก็บ่แห้งส่ำเขาปานใดเด้
ของอ่ะ สวรรค์แล้วเมื่อวานนี้ ดำตะกะ มื้อนี้ของคู่แฝด
โอ้
คู่แฝดเขาเรียบร้อยแล้วนะดำตะกะวังใดนี่ของก็เขามายังแต่หัวหน้าของหัวหน้าก็หยุดน้ำบ่มีน้ำพี่น้อง
หัวหน้า
แต่ก็ของพ่อใหญ่เลินเพิ่นก็ดำคือกันมื้อนี้ครับแต่ว่า ดำกระดูดดำจักสิได้จักไห้ก็บ่มีน้ำคือกันดอกครับแต่ว่าดูดเอาก็สงสัยสิได้หยุดแล้วบ่จักแต่ว่าของบ่แป๊บตะกี้ว่าสิถาพ้นเหลือตะกร้าสี่ตา
ดำน้ำหมูเด้
แล้ววันนี้เขาดำแซวๆเลยอยากดำ <laughs> มื้ออื่นแต่สิสิดำพี่น้องเขาก็ไถไว้แล้วก็เขามาหาแสงนางกำลังจะปิดร้าน
ส่งน้ำจนเคี้ยว
โอ้โหสงสัยขายดีแฮงพี่น้อง
ตัวนี้มีแต่ส่งนะส่งทั้งที่เนาะดำหน้า
เขาเจ้าดำนาเนาะช่วงเขาเจ้าก็ยังดำอยู่
เฮาน่ะว่าเว้าเด้อขายดีกว่ายามแล้งนี่
แม่นช่วงนี้มันเป็นช่วงอันเขาเจ้าเฮ็ดเวียกมันแม่นอยู่แล้วเพราะว่า
ที่แรกเฮาว่าสิบ่ได้ขาย
ยามนี้มันเป็นหน้าเวียกพี่น้องไผก็ไปเฮ็ดเวียกไปกายมากายมันเมื่อยเด้เขาเจ้าก็ซื้อยามแล้งยังว่าบ่ได้ปานใด
ว่าด่วนเลยค่อยสั่งกันด่วน
อีกอย่างผัดแม่นเอ่อยามนี้เขาเจ้าผัดหาเงินแบบคือแบบว่าลกกาดำนาจังซี่เขาเจ้าจ้างเพราะว่าช่วงยามนั้นมันบ่ได้มีเวลสิได้เวลาไปหาอิหยัง
มีแต่กิน
แม่นยามนี้ยังว่ามีเวลาหาเงินพี่น้อง
ก็พอได้ซื้อเนาะ
แม่นเขาเจ้าก็หาเงินได้พอได้ซื้อยามนี้นะแล้วเขาเจ้าจ้างดำนาลกกาจังซี่คนงานซุเพิ่นก็ฮ้องก็เมื่อมื้อมื้อนี้บ่คือมื้อวาน
เมื่อบ่เช้า
เมื่อมื้อเช้านี่พี่น้องฮ้องก็โทรมาบอกกันแม่น้องเมยว่างั้นเที่ยงนี่แหละว่าฮอดแล้วว่าซั่น
ฮอดบ้านนะ
แม่น
ไผไปแน่
รถเขาอันนั้นเด้ไปเอาไอ้ไอ้จันเขาไปเอาคนงานมาอีก
อ๋อเดี๋ยวเมื่อเราบ่
แม่นก็เลยบ่ได้ขึ้นไปส่งเขาเจ้าแล้วเขาเจ้าว่ามีคนพาเมื่อเขาเจ้าไปเอาคนงานมาอีก
อ๋อ
แต่ว่ากลุ่มนี้เขาเจ้าบ่ได้มาอีกแล้ว
เมื่อยแล้ว
เมื่อยแล้วเขาเจ้าสิท่าปีหน้าเขาเจ้าว่า
ก็เข้าใจอยู่เด้อเนาะ
<laughs> มันเมื่อยเฮ้ยไผสิบ่เมื่อยพี่น้องดำนาเพื่อสิแล้ว
ข้อยว่าเฮ็ดคู่มื้อเนาะ
สิบปลายมื้อ แม่นเฮ็ดคุมื้อคุมื้อ
แต่เฮาบ่
จนบ่อยากให้เบิ่งหน้าตาเลยแหละเดี๋ยวนี้นะ <laughs>
ไปเห็นหน้าบ่าวแป๊บแล้วบ่พี่น้องตั้งแต่ดำหน้ามานี่เบิ่งหน้าแล้วแด้
จนเขียวเลยพี่น้องบ่อยากคิดสภาพ
<laughs> เขินเคี้ยวจนไหม
มันแบบว่าแต่ละมื้อก้มอยู่กับหน้านาน่ะมันแดดมันแหมหั้นนะ
ว่าแดดนะมันแห้งส่ำใด
แม่น
แห้งกว่ายามแล้งอีกนะคะ
จะไม่ให้ทุกคนดูนะตอนนี้
<laughs>
<laughs> มันเป็นตาย้านโพดพี่น้องหน้าใหม่เบิดล่ะ
หน้าใหม่มันคือแดดบ้านเฮานี่
ตื่นมาน่ะบ่ได้ว่าสิครึ้มสิหยังพี่น้องเอ้ย
แจ้งบ้านเฮานี่ฮ้อนรถแดดน่ะขึ้นมานี่นะป๊าด
<laughs> ตื่นมาเลยค่ำจนทะพ้องอ่ะหกโมง
นี่ยังฮ้อนเลยนี่นะ
หกโมงคือเจ็ดโมงไปนี่ยังกันนะพูยังฮ้อนอยู่นี่นะห้าโมงแล้วนี่นะ
แดดว่าแม่นแดดยามมื้อเช้า
แนมเบิ่งพี่น้องข้างนอกผู้แดดยังกล้าอยู่ว่าแม่นแดดขึ้นยามมื้อเช้าเลย ขนาดตะเวนค่อยค่ำสิตกดินแล้ว
ไม่ได้มีคน
โพดโพปีนี้นะ มันเสียอนากลางเดือนนี้แหละ
เขาบอกวันที่เธอนะโอ้ยทีเดียว
ที่สิบสี่มื้อนี้เดือนสิบห้าสิบหก หวยสิออกอีกแล้ว
คิดว่าคนที่โต ไม่สิออก
บ่แต่เขาเจ้าข่าวว่าวันที่สิบห้าวันที่สิบสี่มิดอิ่มซิมบ่มีเลย บัดนี้จักเครื่องเงินได้แล้วสิถ้าตกวันศีลนี่บ่จัก ส่วนหลายผลน่ะทางอันพี่นะพี่น้องมักตกยามวันพระ
เจ้ามือที่คึมๆทั้งเฮานะคอยไปซื้อเครื่องอยู่บ้านคึมนะน้ำมันเต็มเจ้าทาง
ยามวันพระใหญ่ ทางเขาน่ะมันตกเพราะว่ามันมืดมาน่ะมันทางเฮาแล้วมันก่าย แบบจักมันเป็นได้มามืดขึ้นแล้วมันก่ายไปทางเบิดคันมาทางเทิงก็ก่ายอ้อมมันบ่เข้ามาพี่น้อง มันฝนบ่ตก เฮ็ดก็ออก หากจักออกอยู่ไส
เขาได้ได้เห็ดปวก
แม่นทางอ่า กลุ่มทางอันบ้านนาโมงเขาเจ้าได้พี่น้อง ถ้าเขาเจ้าไปหามัน แถวนั้นเขาเจ้าก็เลาะอยู่เขาเจ้าว่าบ่มีแถวอ่า แถวโคกนะ มันน่าสิออกอยู่แถวห้วยมั้งแบบว่าเป็นมันน้ำซึมน้ำอัน น้ำห้วยมันยังแล้วมันซุ่มมันยังอันเด้ ออกแถวแคมตะพังห้วย แถวโคกเฮามันบ่ออกพี่น้อง คันฝนบ่ตก
มันเยอะเกินไป
กะหนามันเอ้านั่นนี่กะหนาสิเอ้าย้อนเฮ็ดออกเขาแล้ว เฮ็ดปวกออก บ่ได้เข้ามาอั่น ถ่ายคลิปในนี่จักจักมื้อว่าสิบกว่ามื้อ
ลุยเดี่ยวเลยพี่น้องเดี๋ยวนี้
<laughs>
เต้นกระกางเองเก็บเองผู้เดียว
เพราะว่าบ่มีเวลาเด้พี่น้องแต่ว่าแต่เก่ายังว่าบ่แป๊บตื่นมาแล้วก็ก่อนสิออกก็ต้องอ่า
เอิญมาเผาให้
มาเผาห่านให้เพิ่นก่อนแล้วก็ไปเอาเพิ่นไปเอาน้ำแข็งมากางเต็นท์กางหยังซอย
เดี๋ยวเขาจ้างก็จ้างเฮาเลย
หาเด็กส่งน้ำบ่
คันนี้ก็ เอิญเด็กเข้ากับบ่ค่อยอยู่ดอกพวกเด็กน้อย น้อย
เด็กน้อยในบ้านนี่เขาก็บอกอัน
เด็กก็ไปหันไปนี้ ตามภาษาวัยรุ่น
แม่นเขาอยู่อันตามนี่แหละพี่น้อง
ข่อยก็ปิดแล้วข่อยก็ไป ข่อยก็ปิดแต่อันนี้เลย
ปิดแต่ประตู
ข่อยก็ย่าน
ต้องช่วงนี้ต้องได้ไปส่งเองก่อน
หับเองส่งเอง
แต่ว่าคนสั่งกินช่วงนี้หลายพี่น้อง เพราะว่าเป็นช่วงอ่ะ เฮ็ดเวียก พัดอากาศก็ร้อนแน่ โอ้ยขนาดว่าดอกไม้อัน แถวนี้ก็ยังจนนั่นน่ะเบิดเนาะมันอายปูนขึ้น
ขนาดโหดเลย
แม่นมันหาดไปเบิดเลย
มันลวก
แบบนี่เฮาเทคอนกรีตแบบนี้พี่น้องมันแบบ
ความพืชแล้วมันขึ้น
มันอายขึ้นแต่พื้นแล้วมันร้อนแล้วมันลวก แต่บ่ฮู้ว่าจักยามใดฝนจั่งสิตก นาก็จนดำแล้วล่ะฝนก็ยังบ่ตกอยู่
บ่ทันดำก็มี มีแต่คนหาคน
<laughs> บ่ผู้อันเขาเจ้าท่าฝนก็หลาย ส่วนหลายผู้แล้วก็มีแต่เขตแถวเฮานี่แหละพี่น้อง
ทางอื่นบ่ทันดำจ้ะ
แล้วก่อนหมู่ ทางอื่นน่ะ กล้าเขาเฒ่าแล้วก็มี
เขาก็หาคน ตะกี้ฝนมาภาษากะ
มันก็แล้งเป็นบางปีพี่น้องเอ้ย นี่แหละถ้าไปเป็นปี แปดสองคนน่ะ แล้งแนวนี้แล้ว เป็นแล้งกลางกลางเดือน พู้นแหละบัดนี้ก็เดือนออกใหม่ไปแล้วก็จั่งสิฝนจั่งสิได้ดีไปเรื่อยๆช่วงเราดำนาเดือน แปดเดือนเจ็ดเดือนแปดนี่บ่มีผล จะมีแต่ช่วงเดือนเก้าเดือนสิบไปบัดนี้ยาวไปเรื่อยๆ จนจะพ้องกัน เกี่ยวข้าวแล้วก็พ้นห้ามข้าวบัดนี้
เกี่ยวเขาได้ปะ โยนเด้อแนวนี้แนวมัน
<laughs> ไวอีหลีเนาะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บลงนาปุ๊บปั๊บแล้วเลยสิได้อัน
แม่
อันนากระดำแล้วเลยจังนั้นเพิ่นสิเกี่ยวข้าวอีกเลย
ตกแรงอีกแล้ว
เอ๊ะ เออไวอีหลีเลยพี่น้องแบบ ใช้เวลาไปแต่ละเดือนหั้นนะ เอ๊ะข้าวเดียวข้าวเดียวเลยปรากฏว่า คิดเบิ่งว่า ตกแรงมาปึ๊บข้าวเดียวนึงเนาะบ่ได้ทันได้ไปสิได้ซ้ำคันแม่นว่านั่นกะ คุมื้อนี่โคตรไวเลยพี่น้อง
ก็เริ่มแก่แล้ว
คันแบบว่าคนนั่น บ่ได้เฮ็ดอิหยังนี่คือแม่นว่าอยู่แต่แถวบ้านนี่แฮ่ง แบบปรากฏได้ว่าคราวเดียว พวกไปที่ไปทำงานนั่นมันไว เดี๋ยวเขาเจ้าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังนะ แต่ละเดือนแต่ละเดือน ไล่เดือนไปคราวเดียวเท่านั้น ฮอดปีอีกแล้ว
หาสิหกโมงยังแจ้งแจ้ง
<laughs> นี่แหละพี่น้องบ้านเฮานะ ลูกฮวกก็ตายกองอยู่แถวอัน แก่ให้หน้านะปลาขอน
น้ำมันลวกเนาะ
ปลาดุกปลาคอน้อย น้ำลวกบืนตายไปตามนะ แสงสิปิดฮ้านแล้วพี่น้องค่ำแล้วนั่งต้องไปเก็บของ
เอาให้เสียต่อ
จะปิดร้านแล้วทุกคนตอนนี้กำลังเก็บของ ค่ำแล้วพี่น้อง
สิหกโมงเก็บไปเก็บมา
ปิดร้านแต่ละมื้อก็ ห้าโมงกว่า เปิดแต่ละมื้อแปดโมง
เก็บทำแล้ว
เจ็ดแปดโมงเพื่อนางสิแล้วพี่น้อง
เมื่อเช้านี้เด้อจิบ่า เมื่อคืนนี้เขาสั่งเค้กเนาะ เอาอะไรเฮ็ดเค้กเด้อกันนะเอาแล้วนอน เขาน่ะมาเอาตั้งแต่เตีย โทรหาไม่ขาไม่ขายนอนกุดจุดอยู่บ้านนอน โหดตลกนี่เลย ลูกค้าแล้วแลนหาจะเป็นบ่อย
เค้กนะพี่น้องกันได้ขายอยู่เขาเจ้าสั่งเรื่อยๆเมื่อเจ้าเขาสั่งคู่มือบ่แสงเป็นบางมื้อ
แม่น เดี๋ยว พวกนั้น
เขาสั่งไปกินนี่คือสั่งเค้กวันเกิด เค้กวันเกิดเค้กเขาสั่งไปกินนำเนาะพี่น้อง
เขาบอกว่าที่แรกนะบอกแบบบ่ฮู้อะไรกันเขาบอกต่อกันนะนะ ไปกินแล้วว่ามันแซ่บจ้า
แต่ว่าหลายคนก็ย่องย่องอันเสียมือนางเลยพี่น้อง
แซ่บ
เขาเจ้าว่าแซ่บแฮง
น้ำคือกันติดใจ
เป็นพวกน้ำพวกอันนี้คือกัน ถ้าเฮ็ดแบบเข้มข้นเฮ็ดแบบนี้มันก็ อยู่ได้เฮิงพี่น้อง แบบเอาใจลูกค้า
เฮาบ่ได้อยากได้
แบบกินมันบ่แซ่บหรือว่ามันอิหยังเฮาก็บอกเขาเจ้าว่าให้ตีได้
เฮาก็บ่ได้อยากได้แต่เงินปานนั้น
แม่นเขาเจ้าก็บ่เขาเจ้าก็ส่ำหนึ่งเขาเจ้าก็บ่ได้ตีเด้ แบบแบบเขาเขาเจ้าบอกมาให้เฮ็ดแบบใดเฮาก็คือแบบ
แต่ที่ผ่านมาก็คือ
ให้แบบนั้นเฮ็ดให้แบบนั้น
มีคนติดใจน้ำห่านเฮา มีเอื้อยอันหนึ่งเด้นางอันหนึ่งก็มาแต่สวรรค์บางคำเราบอกไกลมายังได้กับบ่เห็นจักเทื่อแล้วว่ะตั้งแต่ท้องอ่ะจนลูกใหญ่เลยมันก็สิได้กินน้ำแล้วว่ะอยากยามใดก็บ่ได้กินจักเทื่อ ปวดโอ้
ลูกค้าก็ มาไกลเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
เอาแหละ
ฮ้านกับฮ้านก็มันจะโคกแน่แล้วพี่น้องใบไม้ป่ง
ถามครับ
<laughs> สวนข้างนี่ก็มันบังมัน
ก็อยากหกมันหกแล้ว
มันหกหลายคนก็เลยบ่อยากเห็น มันแนมบ่อยากเห็นอลีได้แสงแต่มาสังเกตเบิ่งโลดป่องนี่ขึ้นมาน่ะ
ทางนี้แนวลงมาน่ะบ่เห็น
แม่นป่องทางนี้ลงมาน่ะแนมลงมามันบ่เห็นเลย
เข้าใจเลยที่เขาบอกคอยว่าอันคือบ่หันหน้าหาบางพุ่นขี่ลงมาน่ะบ่เห็นน่ะตอนเฮาปิดข้างนี่นี่แม่นอีได้ลองอันน่ะปิดเบิ่งแล้วหยังบ่เห็น
มันบ่เห็น
เพิ่นขี่รถลงฮอดพุ่นยัง
แม่น
คันขี่ขึ้นมาน่ะเห็น
ถ้าขี่ขึ้นมาก็คันคนบ่ชอบคันคนแล่นไวก็บ่เห็น
เขาก็เลยแบบบ่ฮู้เขาว่า
เฮาบ่ได้ตั้งแบบจ้อหน้าทางปานนั้นพี่น้อง อันนี้ตั้งอยู่ใน
จะมีแต่คนบอกว่าอันให้หันหน้ามันออกอันนี้แผนมันเปิดได้อยู่
ก็ดีแล้วอ่า เฮาตั้งอยู่ในกับ เฮาตั้งแคมทางมันก็เสี่ยงพี่น้อง เสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุ
คุมื้อนี้เห็นบ่เมื่อวาน
แม่น มันนั่นน่ะบ่ได้
ขี่รถแล่น
เฮาอยู่ในนี่ใครแน่มันมีหัวมีหยัง แต่เขาเจ้าแล่นรถผัดบ่ได้คอยเด้
เหยียบอย่างเดียว
แม่น เฮาอยู่ในแบบนี้ก็ดีแล้ว
เดี๋ยวนี้นะมาห่อซาวขายดีเด้อ เขาก็ต้องเปลี่ยนไปตาม
ฮ้านน้อยๆหากเอาเครื่องเข้าจนเต็มพี่น้อง
มีทั้งเป๊ปซี่มีน้ำโค้กมีเอ็มร้อยห้าสิบมีสปอนเซอร์จ้า
นั่งออกมาใหม่เลยเลย
แล้วก็มีอันนี้พร้อม
หากแต่ว่า ที่บ่ได้ก็คือยังบ่ได้แต่ตู้แช่
ไม่ขาย เฮ้ยถ่าก่อนเด้อเก็บเงินก่อน
ถ้ามีตู้แช่น่ะสบายเลยแหละ
แม่นสบายเลย
เฮาจะสิบ่ได้ซื้อน้ำแข็งมาอันนั้นไว้
เดี๋ยวว่าเขาเอาซื้อมากับเขาตู้เขาเลย
แม่นซื้อหยังมาก็ต้องเข้าตู้เฮ็ดเค้กก็ต้องเข้าตู้ไว้มันก็
ก็สำบาย
สำบาย หากแต่ว่าเค้กน่ะก็ดีบ่ต้องเฮ็ดก็ดีถ้าเขาสั่งแล้วจั่งเฮ็ดไคกว่า
คือเห็นหาดอื่นน่ะจนแดง
แม่นแบบเขาเจ้า แถวปากช่องเขาเจ้าเฮ็ดไว้เหิงมันก็บ่อยากแซ่บรสชาติมันแช่ไว้เหิง
ใครเกิดคู่มือตอนนั้นเนาะ
บ่คือเราเฮ็ดอันเราสั่งแล้วเฮ็ดน่ะมันก็ เข้มข้นกว่ากันพี่น้อง
แซ่บรสชาติ
คนกินมันก็รู้รสชาติต่างกัน
นั่นแหละคือเหตุผล
แม่น นั่นแหละพี่น้องจ้าวันนี้นางก็จะปิดร้านแล้วค่ำแล้ว
แม่
มาเฮานี่บ่แป๊บก็สิได้ขออนุญาตลาขอบใจเบิดสุขุทุกคนที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้บ่แป๊บสาวันนะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้า ลาแล้วพี่น้องสบายดี